ออกอีกแล้วได้บาทตานี่นะ
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว
เครื่องไฟฟ้าเนาะค่ะ
ฝาก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สิบอกว่า เมื่อนี้เมื่อนี้สิเศร้ากันประมาณสี่ทุ่มครึ่งเที่ยงมาพี่น้องที่มาอุดหนุนชมรมแม่บ้านมหาดไทยรางวัลใหญ่ถ่ายอยู่เด้อค่ะ
ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วออกรัวรัว ด้านซ้ายเวทีด้านขวาเวทีก็ได้จ้า ไม่ให้ข้างพี่ก็ได้ ข้างผุดมันอ้างกันแม่น่ะ
จะไปออกกันเนาะ
ข้างเปียกคนมาออกข้างเปียก ไอ้ท่านผู้ว่าเพิ่นสิหันหลังไปซอยขายไปได้เลย
ตายยังตะวัน
ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสองบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
เอาอย่าง อะไร เออใครใครเอาบ่ต้องหยิบออกเอาเอาเลย เอาเลยอย่าหยิบไปหยิบมา
หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนุ่มนะครับโทร
เดียวกันนั่นล่ะเดียว
ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ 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 เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง
อ้าว
สาม สอง ศูนย์ สอง ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมและเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
เอาใส่บะ เอาสิล่ะ ตัวนี้ก็เอา หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
ก็คิดอยู่ว่าจะกินอะไรอีกหนึ่งคำ
ตัวนี้
ตัวนี้อะไรคะเนี่ย
ปลาซบะเออ
เอานี้เนาะ
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับ
อย่าง
คืออะไรอ่ะ
ชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วก็ซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาท
ไผ่ ไผ่จาก ใบไผ่ โอ้เขาทำเขาเฮ็ดจากใบไม้ แล้ว ศูนย์รวมความหวาน ศูนย์รวมความหวาน โอ้ทุเรียน
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
ใหม่ๆเลยจ้าแวะดูก่อนนะคะ
ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
สามร้อย
ผลไม้สดๆเลยค่ะแวะก่อนนะคะแวะดูกันก่อนค่ะ
บ่แพงบ่แพง เรียนทุเรียน
รูปไหนกันค่ะชิมก่อนได้ค่ะ
อ่าไหนเสียวยัง
ไปใช่ไหม
เอายังฮะ
ทางออกหรือยังเนี่ย
ยังบอกกันออกบอกกันเครื่องทำได้ยัง ฮะ
หลงทางบ่
บ่หลงแล้ว โอ้ดอกเสียงไง เสียงยักษ์
มาจากฝั่งไหนอ่ะ
ฮะ เสียงยักษ์
เขาฝั่งนั้น เขาฝั่งนั้น
ฮะ น้ำยังน้ำใหญ่
น้ำลำไยแม่พลอย
น้ำลำไย
บาทหวานกรอบแม่พลอยจ้า
กินจะบอก
ไม่เอา
ฮะ
เขาเขาแบบจะเช็ดให้มันสะอาด
อืมแม่มันฝุ่นเลยยังไง
เห็นไหมเขา
เอาถือเอาเนาะ
นี่รองเท้าผ้าใบ
อย่างก็เป็น
มาทำไม
โอ้รองเท้ารองเท้า กุละหกสิบ เท้าเท้า ร้อยเก้าสิบ อิหยัง งานกาชาด
ใส่เสื้อผ้านี่ต้องกระเป๋าเป้เลยค่ะ
จังหวัดอุบล
ใบใหญ่ๆขายไม่แพง เป้สะพายหลังใส่เสื้อผ้าเดินทางใบละสองร้อยกว่าบาทวันนี้ขายเก้าสิบเก้าบาทมีหลายแบบค่ะมีหลายแบบ เรื่องของการตัดเย็บฝีมืออยู่แล้วนะคะจากโรงงานผู้ผลิตเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีแบบเป็นร้อยให้เลือกค่ะ กระเป๋า
หม้อหม้อ
หลุยส์กุชชี่แนสแล้วก็ยี่ห้อดัง กระเป๋าแฟชั่นค่ะมีทุกแบบ เทรนด์ใหม่ๆไม่ตกยุคค่ะรับรองใหม่ล่าสุดด้วยที่นำมาลดกระหน่ำกันวันนี้ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทเหลือเพียงร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ้าหม้อ
เหมือนไหมคะเหมือนกับที่คุณซื้อมาเมื่อคราวก่อนนู้นหรือเปล่า เหมือนเลยใช่ไหมคะแต่ราคาแตกต่างกันมาก
แกง
ว้าละเหวเลยค่ะ จากการเลือกซื้อของนะคะ ใจเย็นๆค่ะไม่ต้อง
แม่ โชคดีแล้วอื่นไปอันเป็นสอบทำงานในสอบได้แล้วพี่น้อง
เหยียบ
เหตุผลผลิตนะค้าขายไก่ค้าขายร่ำด้วยขนมหมดแกงแซ่บๆเด้อเพชรอย่างนี้ไปซื้อกินเพิ่น ว่าปังเวอร์นุ่มนุ่มว่าที่บอกว่าเราให้กินเด้อ แม่สนใจเพิ่นเฮ็ดขนมบาพี่หอมว่าสั่น
เขาลัง ถ้าเขามองเข้าไปนะ
เอามาสู้กินแล้วนะ แม่ก็แม่กับแม่พอ
จะเขาไปยังหมด ยัง
แต่ว่าผมพอแล้ว
บอกไป
เบิ่งรองเท้า
ส่วนซ้ำใดว่าไปซื้อกินแม่เพิ่นบ่ได้มาให้น้อง
หกสิบบาท ตัวนี้ก็งามอยู่เด่น
เลือกซอยแน่ร้านนี้น่าจะเอาหลัก หกสิบบาท
นี่เด้
ใส่อยู่
นี่เด้
เออตัวนี้ได้อยู่เนาะ
จะหัก เออบนหน่อยบนใหญ่ดอก
ได้เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือได้ยินเสียงแล้วแล้วก
กระเป๋ากระเป๋า
ร้านของเราอยู่ทางด้านนี้นะคะเป็นกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าเป้สะพาย
ฝั่งไหน
ยังไม่อีก
กระเป๋าใส่เอกสารกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กค่ะ กระเป๋าแฟชั่นของ ชี่แดนและอีกหลายยี่ห้อมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ลองเด่นนิดหน่อย
วันนี้ลดกระหน่ำเลยนะคะ
มาเอากระทะไหม
กระเป๋าจาก
ฮะ
โรงงานค่ะ
เอาที่ละเอาที่ละ
การตัดเย็บเนียบ
เอาแต่เดียวนั่นนะ
ใบละสี่ร้อย
เอาแต่เดียวนั่น
บาทเนี่ยไม่ขายนะคะวันนี้ขายเพียงร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแหละ
รุ่นนี้ร้อยสี่สิบเก้าอุตนานะ
เชิญเลยค่ะด้านในเลยค่ะหยิบจับ
เออเอา
ก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะกระเป๋าแฟชั่นถือก็ได้หิ้วก็ได้
แต่เดียวอันนึง
สะพายก็ได้ค่ะ มีแบบเป็นร้อยให้คุณได้เลือกราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบเก้าบาท
เอาต้นไม่ต้องลอง
เก้าบาทไปจนถึงร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ยี่สิบ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท พวงกุญแจ
ค่านี้มากกว่า
ของไหน
ไปทางไหนตรงไปหรอ
ขายรถเลยตอนนี้ ใส่ด้วง
เอา
เอาอย่าง กำลังแมว แค่พันมี
น้องซื้อแผ่นมาม่าไป
ชื่ออะไรบอก
ซื้อแล้ว ตัวนี้น่าทานเนาะ
เออ มาร่ามาร่า
ปีนี้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อ่าขอบคุณครับบ้านอยู่ไสน้อ พระธาตุหนองบัวเห็นบ่เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมอยู่ใกล้พระธาตุหนองบัวอ่ะรับ
รับไปคนเก่ง
ครับขอบคุณท่าน
เฮงๆหมานหมาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับ
ผู้ว่าก็มาหมอบโชคให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ่า
หมานหมานทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ว่า
เก้าบาทเอาหลากหลายมาอีกแล้ว
ครับ ครับ
มาซื้อถ้าปีก็ได้ด้วยจ้าถ้าเกิดกันว่าเลย
ครับ เอา
รางวัล
เขาเขา
ครับ
ทยอยออกเรื่อยๆค่ะเรามีแต่รางวัล
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง
ใหญ่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณ TikToker ทุกๆคนที่มาช่วยแชร์งานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานี
แห้งดอกแห้งรางวัลออกดีนะคะ
โอ้ย
ครับ
เนาะ
เดี๋ยว
เขาจะบอก
เชิญเลยนะครับ
ม่วงเบาม่วงเบา ม่วงเบา
เชิญค่ะ อยาก เชิญทางนี้เนื้อโคขุนพ่อแท้ส่งตรงจากเมืองขอนแก่นมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งสนใจสมัครโทรค่ะ